วันนี้จะพาไปดูนะฮะซันยองคันนี้นะครับ ก็ รถตอนนี้อยู่ที่ระยองนะฮะ ก็ขับรถมาเที่ยวครับสงกรานต์รถเราเองนะฮะ ขากลับกลับยานแม่เลยเดี๋ยวไปดูครับสาเหตุสตาร์ทติดแล้วดับขับได้สักพักหนึ่งเหยียบคันเร่งอยู่ดีๆแล้วดับนะครับเดี๋ยวไปดูเลยฮะ ว้าครับ ตอนนี้ก็กลับมาถึงอู่แล้วนะฮะน้องก็กลับมาสตาร์ทติดได้เหมือนเดิมครับนี่ครับสาเหตุฮะเดี๋ยวเรามาดูตอนนี้เราผ่ากรองออกมาดูกันเลย น้องกรองดื้อนะฮะ ระวังบาดมือนะครับ นี่ครับ ข้างในเนี้มันจะมีเม็ดลูกปืนอยู่ปรากฏว่าชิ้นเนี้ยในกรองของซันยองสตาวิกเนี่ย ลูกปืนมันหล่นออกมาอยู่ข้างนอกครับชิ้นนี้ก็หลุดออกมาอยู่อย่างนี้ ลูกปืนก็ออกมาอยู่อย่างนี้ นี่ครับ มันไม่ได้อยู่ในตำแหน่งของมันครับ กรองยังใหม่ๆอยู่ไส้ในยังกริบๆอยู่เลยนะฮะ นี่ครับปกติลูกปืนมันต้องอยู่ตรงกลางอย่างนี้ฮะอยู่ในรูนี้ แล้วก็มีลิ้นอุดนะครับ ช่างมันฟาดเคราะห์ไป ก็ไปเที่ยวครับอย่างว่าไปเที่ยวไม่ได้ไปซ่อมรถนะฮะรถเสียก็ส่งรถสไลด์กลับมาเลยเราได้ไปเที่ยวต่อที่อื่นได้กรองด้านในยังสะอาดอยู่นะครับอันนี้เราผ่ามาให้ดูเลยสะอาดกริบนะครับ ก็ตอนนี้สตาร์ทติดชึ่มเลยพี่แก้วลองสตาร์ทหน่อย สาเหตุนะครับก็คือมีอากาศเข้าไปในระบบน้ำมันนะครับอากาศไปแทนที่น้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ สบายใจไป ติดชึ่มครับ เรียบร้อยนะน้ำมันมันไม่กักแรงดันนะครับ